สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเสื้อสาวอวบนะคะ รุ่นนี้เป็นผ้าหนังไก่ค่ะ อกอยู่ที่ สี่แปดห้าสิบ นิ้วนะคะ แบบนี้ ไหล่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ ลูกค้า ยาว สามสิบ นิ้วนะคะ ใส่เป็นกระโปรงก็ได้เด้อ ทรงเสื้อเป็นแขนผีเสื้อแบบนี้นะคะ นี้ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้นะคะ ตรงแขนเป็นแบบนี้เนาะ เป็นปีกออกมาแบบนี้นะคะ มีหลายสีหลายลายนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีลายนี้ลายดอกไม้สีดำแบบนี้นะคะ สีขาว สีกรมค่ะลูกค้า ลายดอกไม้ สีแดงลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็สีกรมลายดอกไม้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สีดำค่ะ ลายแบบนี้ แล้วก็เป็นลายสก๊อตแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลายนี้ แล้วก็เป็นลายเสือนะคะลูกค้า อันนี้มีสีมีลายตามที่แม่ค้าโชว์เลยนะคะ หากลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อหรือทักแชทเข้ามาได้ค่ะ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำนะคะ